บอกได้ไหมบ้านอยู่แห่งใด
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับ Mitsubishi Triton 4 ประตูฮะ
หรือว่าเจ้าเป็นดาว
ปีประมาณ 2016 ฮะ
หรืออีลา
จัดชุดเครื่องเสียงนะครับ ชุด
อีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง
ประหยัดเลยฮะอันนี้เป็นสินค้านะครับ dead stock ฮะ 10,000 บาททั้งชุดฮะไม่รวมจอนะฮะ
หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ชอบที่เธอเป็นเธอ
ทำการ damp ประตูฮะ ด้วยแผ่น damp KX ครับ
ชอบเวลาเธอยิ้ม
ประตูหน้าใช้สินค้าจากค่าย MTX
รู้ไหมเวลาที่เธอมองตา ฉันเขินจริงๆเธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงตรงเลยขอจีบเธอได้ไหม
มาดูประตูหลังครับ damp แน่นๆเลยครับ
ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิด
นี่ฮะ
ได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่าน
ตัวนี้เป็น ลำโพงจากค่าย DB Tech ครับ
ไปสนคนอื่นเพราะใจทั้งใจของคนคนนี้มันยกให้เธอ
นะครับรุ่น Blizzard นะฮะ ข่มพลังความถี่ต่ำจาก Kicker ฮะ
รักจริงๆล่ะเอ้ย
นี่ฮะ ดอกเดียวนะครับ
ที่เธอว่าเช่น
ในตู้เปิดฮะ
ชอบจริงๆเธอ
10 นิ้ว EX ครับผม
รักจริงๆสาวเฮอ
Power ที่ทำหน้าที่นะครับ
ต้องพูดมันเพื่อเธอจึงเข้าใจ
คือ power จากค่าย Kicker 400.4 ฮะ อันนี้เป็นสินค้าค้างสต็อกนะครับ เป็นสินค้าใหม่นะฮะ จากชุดราคาประหยัดฮะ Preamp 7 band ครับ นี่ฮะ
หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือหรืออีลาคำแพงแดนอีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง
ทุกอย่างลงที่เดิมนะครับ รวมถึง tweeter ด้วยนะฮะ ไม่ต้องตัดเจาะรถฮะเดิมๆฮะ
หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรง
เก็บงานเข้าฟิวฮะ
ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลา
1 ออก 1 นะฮะ power ตัวเดียวฮะ
รู้ไหมเวลาที่เธอมอง
ขอบคุณลูกค้ามากๆครับเดินทางไกลเลยนะครับคันนี้
เกินจริง
จากนครสวรรค์ฮะ
เธอทำให้ใครคน
แดมประตูทั้ง 4 บานนะครับ
ก็ขอถามตรงตรงเลยขอจีบเธอได้ไหมถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดนึงได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่นเพราะใจทั้งใจของคนคนนี้มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆล่ะเอ๋ยเจ้าจะอีเจ้าเอาเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเฮอ ต้องพูดพันเพื่อเธอจึงเข้าใจ ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆล่ะเอ๋ยเจ้าจะอีเจ้าเอาเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเฮอ ต้องพูดพันเพื่อเธอจึงเข้าใจ ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆล่ะเอ๋ยเจ้าจะอีเจ้าเอาเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเฮอ ต้องพูดพันเพื่อเธอจึงเข้าใจ
โอเคนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับ
ใครอยากได้รางวัลใหญ่
พี่น้องท่านใดนะที่สนใจนะครับที่จะติดตั้งนะครับ ชุดเครื่องเสียงจัดชุดราคาประหยัดแบบนี้ก็สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ